นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อภิวาทบาทบงองค์สัมพุทธ ที่ดลใจให้รู้จุดขุดอนุสัย พาพ้นห่วงวงโลกีลาชีไฟ พบโลกใหม่ได้ชื่นชมล่มโพธิ์ทอง ต่อไปนี้ หลวงปู่สาวกโลดร ธรรมปาโล เป็นประธานสงฆ์วัดหนองเรือ จะได้แสดงธรรม ตั้งแต่โลกีวิสัยถึงโลกุตรภูมิ ขอขอให้ญาติโยมทุกคนนั้น จงตั้งใจฟังให้ดี เงี่ยโสตทองก็รองรับ ก่อนอื่น พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า บุคคลในโลกนี้การฟังธรรมนั้น มีอยู่สามอย่าง อย่างนั้นพูดมาแล้ว อย่างที่หนึ่ง เปรียบเหมือนผู้มีปัญญาคว่ำ อย่างที่สองเปรียบเหมือนตัก อย่างที่สาม เปรียบเหมือนผู้มีปัญญาประดุจดังแผ่นดิน ทีนี้จะแปลซะหน่อย คำว่าผู้มีปัญญาคว่ำ หมายถึงว่าถังน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ จะไปรองรับน้ำฝนหรือรองรับน้ำไม่ได้เลย พอเทเข้าไปใส่มันก็ไหลทิ้งนี้หมด แสดงว่าเอาพระธรรมไปไม่ได้ อันนี้ก็ขอให้เข้าใจ ข้อที่สองเปรียบเหมือนตัก ไม่เฉพาะอยู่ศาลาแห่งนี้ พอฟังเทศฟังธรรม บางทีมีข้าวโพดข้าวสลีมีแก้วแหวนเงินทอง วางไว้บนตักของเรา พอฟังธรรมจบ เผลอสติพรวดพลาดลุกหนีเลย ก็แสดงว่าเอาพระธรรมไปไม่ได้เหมือนเดิม เผลอสติ ข้อที่สาม ผู้มีปัญญาประดุจดังแผ่นดิน เปรียบประหนึ่งองค์พระสารีบุตร ท่านจำไว้ทุกบททุกตัวอักษร จึงตรัสรู้โดยเร็วพลัน ตั้งใจฟังด้วยดี สุสูสังละพเตปัญญัง การฟังด้วยดีย่อมเกิดมีปัญญา ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายทั้งฝ่ายภิกษุสามเณร ก็ต้องจ้างตั้งใจฟังเงี่ยหูฟัง ด้วยดีว่าจะเป็นเช่นไร วิบากกรรมของพระโลสกะ จะเป็นเช่นไร ก็ขอให้ตั้งใจฟังเอาตามนั้น เพื่อไม่เสียเวลา จะตัดตอนซะหน่อย ไม่ใช่ตัดตอน หมายก็ว่า เอาแต่เนื้อเรื่อง สัจธรรม และมีนิทานเข้าประกอบ พระโลสกะเข้าประกอบ จงเงี่ยหูฟังด้วยดี ในโอกาสบัดนี้ หลวงปู่สาวกโลกอุดร ธัมมปาโล ขอนอบน้อม เอาคุณพระศรีรัตนตรัย หรือพระองค์พระบัณฑิตกร ขอจงให้คุ้มครองญาติโยมทุกคน และพระสงฆ์พระเจ้า ให้เงี่ยหูฟังด้วยดี จึงจะเกิดมีปัญญา แล้วนำไปพุทธปฏิบัติ ให้พ้นทุกข์ในชาตินี้ให้ได้ทุกท่านเถิด ในโอกาสบัดนี้จะย้อนกล่าวถึง ในภัทรกัปนี้ มีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง เรียกว่าพระกัสสปะพุทธเจ้า อุบัติบังเกิดมาในโลก พระองค์ก็เสียสละวิมุตติสุข เรียกว่าสละ วิมุตติสุขของพระองค์นั้น ออกแสดงธรรมโปรดชาวโลก จนตั้งศาสนาลงมาได้ ในกาละครั้งนั้น ทีนี้จะกล่าวย้อนถึง ก็มีชายหนุ่มองค์หนึ่งคนหนึ่งขออภัย มีตั้งใจความปรารถนา ว่าจะบวชในพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า มีนามว่าพระกัสสปะพุทธเจ้านั้นให้ได้ ทีนี้เป็นยังไงไม่รู้ พระองค์ไหนมา ก็ไม่ถูกใจแกสักที ทีนี้แกเลยบวชเองเลยสิ บวชได้เป็นหนุ่ม จนกระทั่งแก่เฒ่าชรา ข้อวัดปฏิบัติเคร่งครัดในพระธรรมวินัย เคร่งครัดมาก เป็นที่เลื่อมใสเลื่องลือของชาวบ้านแห่งนั้น ทุกคน ทีนี้การต่อมา ก็มีพระอรหันต์องค์หนึ่ง เรียกว่าท่านจาริกหรือว่าออกเดินธุดงค์ ก็เป็นได้ในสมัยนี้ ออกจากหิมวันตประเทศเทือกเขาหิมาลัย เดินทางมาเรื่อยๆ จนมาถึงหมู่บ้านแห่งนั้น เศรษฐีก็มีความเลื่อมใส นิมนต์ท่านเข้าไปฉันภัตตาหาร ข้ามุทุรสปายาสอย่างดี และก็ขอฟังธรรมด้วย เศรษฐีก็ยิ่งมีความเลื่อมใส ในพระอาคันตุกะองค์นั้น จึงขออาราธนานิมนต์พระอาคันตุกะองค์นั้น ให้จำพรรษา อยู่ที่วัดใกล้ๆของใกล้ๆบ้านของท่านนั่นแหละใกล้ๆบ้านของเศรษฐี แต่มีพระองค์หนึ่งอยู่ตรงนั้นพอดี ทีนี้พระอาคันตุกะองค์นั้นก็รับด้วยดี จึงออกไปที่วัดแห่งนั้น ทีนี้ พอตกตอนหัวค่ำ ทั้งเศรษฐีและบริวาร ก็มีประทีปสมัยนั้นไม่มีไอ้ไฟฟ้าเนาะ เรียกว่ามีประทีปมีน้ำมัน อะไรกี่ปาฐะ ไปถวายพระกดุกะและพระเจ้าถิ่น ซึ่งอยู่ก่อนแล้ว และก็ฟังธรรมจากพระกดุกะองค์นั้นด้วยดี เศรษฐีมีความเลื่อมใส ก่อนจะกลับ ท่านก็ถวายเศรษฐีทั้งบริวาร ท่านถวาย น้ำมัน และก็ประทีปหรือไรทำนองตะเกียงน่ะ และซ้ำมิหนำ ยังไปจุดธูปเทียน บูชาต้นศรีมหาโพธิ์อีกด้วย จึงกลับ ขออภัยตอนนี้ยังไม่กลับ และไปอาราธนาพระคุณเจ้าทั้งสององค์ ทั้งพระเจ้าถิ่น และพระคณุกะด้วย ว่าพรุ่งนี้เช้า ก็ขอให้ ไปฉันที่บ้านโยมเถิด พระคณุกะกับพระเจ้าถิ่นก็รับแต่ด้วยดี ทีนี้ เรื่องยังไม่พอตอนนี้ เกิดชาติวิหิงสาเกิดขึ้นมาแล้วกับพระเจ้าถิ่น ว่าเอ พระองค์นี้ฉลอย จะมาแย่งลาภสักการะของเรา อะไรทำนองนี้แหละ แต่ท่านก็มีน้ำใจ ตอนจะเดินทางออกไปฉันที่ภัตตาหาร ของบ้านมหาเศรษฐี ท่านก็มีน้ำใจ ไปเคาะระฆัง ดังพอปอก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  แล้วก็มาเคาะประตู ของพระคันธุกะพอปอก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  พอเป็นพิธีเท่านั้น อันนี้จะตัดตอนซะหน่อย คนตีระฆังวันทุกวันจะลืมนะ อย่าให้เหมือนพระโลสกานะ เดี๋ยววิบากกรรมจะตามทันนะ ภูเขาลูกนั้นบังอ่ะนะ ตีแรงมันลั่นซะเลย ลั่นหมู่บ้านน้องเรือนี่ เออทีนี้ก็ต่อไป พระเจ้าถิ่นจึงเดินทาง เข้าบ้านเศรษฐีแต่ผู้เดียว โดยไม่ได้ชวนพระกนุกะไปด้วย นั่นแหละ ชาติวิหิงสาจะเกิดขึ้นมาแล้ว กับพระเจ้าถิ่น ท่านก็แก่เฒ่าแล้วตอนนี้ ท่านได้ปรารถนาเป็นสาวกบารมีญาณเอาไว้ ท่านก็รู้ตัว ทีนี้เมื่อพระเจ้าถิ่น เดินทางไปถึงบ้านมหาเศรษฐี เศรษฐีก็ถามว่า พระคันธุกะไม่มาด้วยหรือ พระคันธุกะก็บอกว่า ท่านเศรษฐี ทำไมไปรู้ไปเลื่อมใส พระคุรุปกะแบบนั้นน่ะ เมื่อคืนนี้อาตมาว่า จะไปคุยด้วยก็ฉันอืดอาด หมายความว่าอาหารไม่ย่อยเมื่อวานนี่มั้ง อืดอาดอยู่ทั้งคืน ว่าจะไปคุยด้วยก็ไม่ได้คุย ไปสนทนาเรื่องธรรมะก็ไม่ได้สนทนา อะไรทำนองนี้ แต่เศรษฐีก็มีน้ำใจ พออังคาดพระคันธุกะเรียบร้อยขออภัย พออังคาดพระเจ้าถิ่นเรียบร้อยแล้ว เศรษฐีก็มีน้ำใจ แล้วถวายข้ามุทุปยาต เต็มบาทของพระเจ้าถิ่น ทันที ท่านก็บอกว่าสงสัย พระคันธุกะท่านเดินทางมาเหนื่อยกะมัง ก็ขอให้พระคุณเจ้า เอานำนำเอาอาหารส่วนนี้ไปถวายท่านด้วย ทีนี้ จะเกิดเรื่องใหญ่แล้วข่าวดี ส่วนพระเจ้าถิ่นอยู่วัดนั้น ก็เกรงว่าเอ ชลอยเศรษฐีนี้ จะตีตนออกห่างจากเราเล่าใส ถ้าขืนให้พระอาคันตุกะอยู่ต่อไป เอกลาภของเรานั้นก็จะเสื่อมสูญ เศรษฐีก็จะไม่เลื่อมใสอะไรทำนองนี้ ทีนี้พอรับข้าว มูทุปายาตเต็มบาทแล้วใส พระเจ้าถิ่น ก็เดินทาง หมายความว่าการเดินทางกลับวัดก็มีด้วยว่า มีนาข้าว ทำอย่างไรเนาะว่างั้นเถอะ จึงจะเอาข้าวหรือเทไปได้ ถ้าขืนให้พระเจ้าถิ่น ให้กิน คงจะติดในรสอาหาร สงสัยชะลอยพระเจ้าถิ่นองค์โอ้ขออภัย พระพระคณุกะองค์นี้ จะไม่เคยฉัน อาหารที่มีรสชาติแบบนี้ พูดไปคิดไป พอดีเดินทางไป ไปเจอสั่งข้าวใหญ่ ก็ขออภัยมันรวบรัดตัดตอน ทีนี้ว่าจะไปเทน้ำโอไปเททิ้ง ลงแม่น้ำในบาตร ก็เกรงว่าเศรษฐีจะรู้เข้า คนจะนินทา จะไปเททิ้งในลาวป่า สุนัขก็จะมาแย่งกันกิน ก็อาจจะรู้ข่าวถึงมหาเศรษฐี อะไรทำนองนี้แหละ พอเดินไปเดินมาก็ไปเจอสั่งข้าว เขาเผาถ่านเอาไว้ แกก็มองซ้ายแลขวา ไม่มีคน ก็เรียกว่าหาดุ้นไม้ใหญ่ มาเขี่ยลง เทข้าวเต็มบาตรนั้น ลงในขุมฐานทันทีกลบไว้อย่างดีเลย แล้วก็เดินทางกลับสู่วิหารของตนทันที พอไปถึงวิหารของท่าน ท่านก็ไปเปิดดู ห้องของพระอาคันตุกะองค์นั้น ก็ไม่เห็นตัวของท่านเสียแล้ว ท่านหนีไปเสียแล้วตอนนี้ ท่านยังคิดได้โอ้ เวรกรรม ของข้าพระเจ้าแล้วคราวนี้ ชลอยพระองค์นี้ คงจะเป็นพระอรหันต์ จึงรู้วาระจิตของเรา ท่านหนีไปซะแล้วตอนนี้ ตัวตัวดูตามวิหารก็ไม่เห็นตัวท่านซะเลย จะทำอย่างไรได้ พาเจ้าถิ่นเกิดวิปลาสทันที เกิดเป็นโรคประสาท วิกลจริต นั่นแหละการไปจองกรรมจองเวร กับพระอรหันต์เขาให้ จึงมีวิบากกรรมมันหลายแหล่ง ทีนี้ยังไม่พอ พอท่านออกโคจรบิณฑบาตทุกเช้า ก็ไม่ได้อาหารกินอิ่มท้องสักวันเลย ตระกูลของเศรษฐีก็ขาดความเลื่อมใสเห็นไหม นี่แหละการไปจองกรรมจองเวรกับพระอรหันต์เขาให้ วิบากกรรมจึงตามตามทันถึงขนาดนั้น การต่อมา ท่านก็บิณฑบาต ได้ยินอิ่มมั่งไม่อิ่มมั่ง ผลสุดท้าย ท่านก็แก่เฒ่าลงแก่เฒ่าลง ก็ไม่มีคนมาเหลียวแลเลย ผลสุดท้าย ท่านก็ตายไปตามยถากรรม ไม่มีใครมาเหลียวแลเลย นี่แหละ กฎแห่งกรรม ทุกขโตทุกขฐานัง ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นจะถึงตัว ทีนี้ตายแล้วยังไม่แล้วตอนนี้พระเจ้าที่ตรงนั้น ด้วยบาปกรรม จึงดิ่งลงสู่อเวจีมหานรก เป็นหลานกลับเลยทีเดียว ถึงขนาดนั้นแหละ ทีนี้เมื่อพ้นจากขุมอเวจีนรก จึงได้มาเกิดเป็นยักษ์ ตั้งห้าร้อยชาติ แล้วก็ไม่ได้กินอาหารเต็มท้องสักทีเดียว ได้กินแต่เมือกของยักษ์ พอประทังเท่านั้น ทีนี้ยังไม่พอ เมื่อสิ้นสุดจากการเป็นยักษ์แล้ว ได้เกิดเป็นสุนัขตอนนี้ พูดตามภาษาบ้านเราก็เรียกว่าเกิดเป็นหมา เป็นหมาขี้เลือน โดยมีไม่มีไม่ไม่มีเจ้าของซะเลย เรียกว่าหากินข้าวหาเก็บกินข้าวตามกองขยะ ภาษาหมาขี้เลือนตั้งห้าร้อยชาติเลยทีเดียว ถึงขนาดนั้นแหละ นั่นแหละวิบากกรรม จึงตามทัน ทีนี้ เป็นชาติที่สามแล้ว ทีนี้ชาติที่สี่ ท่านก็มาถือปฏิสนธิ อยู่ที่แคว้นกาสี แล้วก็มีพ่อแม่อย่างดี พอท่านถือปฏิสนธิลงมานั้น ปรากฏว่าพ่อแม่ ผู้ถือปฏิสนธิ กับเด็กน้อยคนนั้นน่ะ ยากจนแสนเข็ญ เรียกว่าข้าวปลาหายไม่เคยอิ่มจิ้มเต็มท้องสักที พ่อแม่ ทีนี้ถึงวัยพอจะเดินได้ ห้าหกคนอะไรทำนองนี้ พ่อแม่ก็เคี่ยนตี เรียกว่าจะฆ่าตีให้ได้ จะให้ตายให้ได้ เลยตั้งชื่อให้ลูกชายว่า มิตรพินทุกะ ทีนี้ตีไปตีมา อยู่ก็อยู่ไม่ได้พ่อแม่ก็จะตีให้ตายทันที จำเป็นอย่างยิ่งมิตรพินทุกะ จึงเดินทางออกจากนครแห่งนั้น ไปที่อื่นไปเรื่อยขอทานไปเรื่อย อันนี้ญาติโยม คงเป็นคติเตือนใจให้ได้ เดินไปเรื่อย มิตรพินทุกะคนนี้ ยังมีบุญวาสนาหน่อยหนึ่งอยู่ ทีนี้แกก็ไปที่นี่ ไปนครแห่งหนึ่งตอนนี้ บังเอิญยังไงไม่รู้ ไปได้เสียกับหญิงคนหนึ่ง มีลูกตั้งสองคน ทีนี้นายบ้านก็ว่าตั้ง ให้แกนั้น เป็นคนเฝ้าบ้าน เรียกว่าถ้าใครมาก็ให้ตีสัญญาณขึ้น ผูกกอตอบขึ้นไว้ ที่นี่คนละกาลกินีบ้านเมือง เกิดไฟไหม้ หมู่บ้านแห่งนั้นเจ็ดครั้งเจ็ดคราว สามีนามพระเจ้าแผ่นดินปรับสินไหมถึงเจ็ดครั้งเจ็ดคราวอีก กระต๊อบของ มิตรกะเออคือคือว่าของมิตเอ่อ ของที่ว่า มิตรพิทุกานั้นก็ถูกไฟไหม้เหมือนเดิม เขาจึงเนรเทศ ออกจากหมู่บ้านแห่งนั้น เดินทางไปเรื่อย ทีนี้ไปถึงป่าดงดิบ ยังไงไม่รู้ เรียกป่าดงดิบมีมนุษย์กินคนซะด้วย ทีนี้ มนุษย์กินคนกับลูกกับเมียกินซะเลย แต่มิตรพิทุกะนี้หนีรอดไปได้ ด้วย เจสร้างกุศลผลบุญมาแต่ก่อน ทีนี้แกก็ขอทานไปเรื่อยเหมือนเดิมตอนนี้ ขอทานไปเรื่อยเรื่อยไป คนมีที่พึ่งจะถึงขนาดไหน ทีนี้ แกก็มีปัญญาอยู่หน่อยหนึ่ง ทีนี้ก็ไปเจอที่ว่า เขาเขียนป้ายไว้ บอกว่าสมัคร คนที่เขาไปเรียน ศึกษากับอาจารย์ทิสาปาโมก แกก็เลยเข้าไปสมัคร ก็เลยได้เป็นลูกศิษย์อาจารย์ทิสาปาโมก ทีนี้แกเป็นนิสัยเลวทราม ชอบทะเลาะวิวาท กับลูกศิษย์อยู่เรื่อย เรียกว่าทุบตีลูกศิษย์อยู่เรื่อย ทีนี้การต่อมาหลายครั้งต่อหลายครา เกรงว่าอาจารย์จะจับได้ ทีนี้ ไปทุบตีลูกศิษย์ตั้งห้าร้อยสู้แกไม่ได้ เกรงว่าอาจารย์ที่สาพระได้จับได้ แกก็เลยหนีออกจากแห่งนั้นพอดี เหมือนเดิม ขอทานไปเรื่อย ทีนี้ จะเป็นหนุ่มขึ้นมาแล้วก็เป็นหนุ่มขึ้นแล้ว ก็เลยไปสมัคร เรียกว่า พวกคนจีนน่ะนะ เขาตั้ง อะไรไว้ตั้งไอ้หลวงปู่ก็ผ่านไปแล้ว ทีนี้ไปเจอ เรียกว่าคัมภีระ เรียกว่าไปสมัครเป็นกรรมกร ของพวกชาวประมงพวกชาวเรือ ทีนี้แกก็ได้พอดีตอนนี้ ทีนี้สมัครไปสมัครมา บังเอิญยังไงไม่รู้ตอนนี้ ทีนี้แกก็เออดีเหมือนกัน ทีนี้จะกล่าวย้อนถึง เรือเดินมหาสมุทร กำลังจะออกจากท่าเรือภายในเจ็ดวัน แกก็เลยไปสมัคร ไปเป็นกรรมกรกับท่าเรือของเขา เรียกว่าเรือใหญ่ จะเดินมหาสมุทรนั้น แกก็เลยไปสมัครก็ได้พอดี ได้พอดีทันนี้ทันนี้เป็นไงทันนี้ เรือเดินสมุทรนั้น ก็ออกจากท่าเรือทันที พอได้เจ็ดวันเท่านั้นแหละ วันที่แปด ทีนี้ เรือเดินเรือมหาสมุทรใหญ่ขนาดไหน ถอยหลังก็ไม่ได้ไปหน้าก็ไม่ได้ เครื่องยนต์ก็ติดได้เหมือนเดิม จะทำยังไงตอนนี้ ทั้งนายเรือหัวหน้าเรือทั้งนายช่าง ก็ไปตรวจดูความเรียบร้อย ไม่ผิดปกติอะไรสักอย่าง ทีนี้สงสัย คนตั้งห้าร้อยตอนนี้ ต้องจับฉลากกันตอนนี้ มีฉลากอยู่ใบเดียว เขียนว่ากาลกินี ตั้งห้าร้อยใบ ทีนี้จับฉลากเอา ทีนี้ถ้าขืนอยู่ต่อไปนั้น จะตายกันตั้งห้าร้อย บังเอิญยังไงไม่รู้ จับฉลากไปจับฉลากมา นายมิตรพิดุกะ ไปจับฉลากได้ถึงสามครั้ง แปลว่ากาลกินีนั้น ที่นายเรือยังมีน้ำใจ ยังมีน้ำใจเออแกเป็นคนลากาลกินีแล้วตอนนี้ เลยทำแพให้แพหนึ่ง ใส่อาหารไว้เรียบร้อย หวังว่าให้กินเป็นเดือนนู่นแหละ แพนี่ไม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 ่ได้หมายถึงเรือนะ เป็นแพไม้ นั่นแหละบุญกุศล ที่เคยเคยแกสร้างมา ตั้งแต่สมัยแกบวช ยังคุ้มครองอยู่ ทีนี้พอนายมิตรพิทุกะ ลงจากแพ ลงจากเรือใหญ่ไปถึงแพสดัน สี่ห้าวาเท่านั้นเอง เรือเดินมหาสมุทรก็วิ่งไปราบลื่นทันทีเห็นไหม ทีนี้แกก็ขี่แพไปเรื่อยๆเรียกว่าคลื่นสมุทรพาพัดไปทางไหนแกก็ไปทางนั้นเรื่อยๆไปเรื่อยไป ก็แล้วแต่ เวรกรรมจะพาไปตานี้ นั่นละการจองเวรจองกรรม กับพระอรหันต์ยังให้ผลอยู่ ทีนี้การต่อมา แกก็ไปเจอ นางเทพธิดา เวมานิกเปรตสี่นางตานี้ ไปร่วมเสวยสุข กันอยู่ตั้งเจ็ดวัน ทีนี้เขาก็สั่งเสว่ามิตรพิทุกะให้รออยู่ที่นี้ได้ รออย่างไรได้ เพราะคลื่นสมุทรมันพัดพาไปเรื่อย ไปเจอวิมานนั้นอยู่ในเหนือห้วงมหาสมุทร เรียกว่าแก้วพึก อยู่เหนือมหาอยู่เหนือห้างมหาสมุทรอยู่เหนือมหาสมุทรอ่ะ ทีนี้มันพัดพาไปเรื่อย ต่อมา แกก็ไปเรื่อย โดยเรียกว่าคลื่นมหาสมุทรพัดไป จึงไปถึงเรียกว่า เรียกว่าไปเจอนางเทพธิดาเวมานิกเปรต อีกที่ว่าแปดนาง เรียกว่าสิงสถิต อยู่เหนือห้วงมหาสมุทร เรียกว่าวิมานเงิน ที่นี่ แกก็ได้เสวยสุข ตั้งเจ็ดวันอยู่ตรงนั้นเอง นางเว เวมานิกเปตันก็สั่งเสียว่ารออยู่ที่นี่ก่อนรอไม่ได้ เพราะคลื่นสมุทรพาพัดไปเรื่อย ก็ไปตามนั้น ที่นี่ ยังไม่พอ แกก็ไปเรื่อยคลื่นมหาสมุทรจะขนาดไหน ทีนี้ก็ไปเรื่อย ทีนี้ก็ไปเจออีก ไปเจอนางเทพธิดาเวมานิกเปรต ที่สิงสถิตอยู่ใน เรียกว่า แก้วผลึกเออแก้วมณีขออภัยแก้วมณี ทีนี้แกก็ได้เสวยสุข อยู่ที่นางนั้นสิบหกนาง เป็นเจ็ดวัน ทีนี้ก็สั่งเสียว่ามิตรพิทุกาให้รออยู่นี่รอไม่ได้ แพก็พัดพาไปเรื่อย จนกระทั่งว่า ไปเจอนาง เทพธิดาเวมานี่ก็เป็นอีกสามสิบสองนางตอนนี้ แกก็ได้เสวยสุข อยู่ที่วิมานทอง ซึ่งสิงสถิตอยู่เหนือห้วงมหาสมุทร ที่นี่ ก็บอกนายมิตรพิทุกานั้นให้รออยู่ที่รอไม่ได้ ทำไมรอไม่ได้ เพราะคลื่นมหาสมุทรพัดพาไปเรื่อย ทีนี้จะกล่าวย้อนซะหน่อยตอนนี้ญาติโยมทั้งหลาย ก็จะกล่าวทูลหลวงปู่ ว่าพูดเพียงอย่างโน้นอย่างนี้ ทีนี้บุพกรรม ของนางเวนามเวนามิกเปดันเป็นเช่นไร เพราะว่าแกเคยถือศีล